ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ครับ
ครับผมนายพรหมินทร์วงเรียน รองประธาน กลุ่ม ห้างหุ้นส่วนจำกัดศูนย์ข้าวชุมชนข้าวรักโลก บี ซี จี ป่าตัน วันนี้ก็ได้มา ตรวจมารับเครื่องที่ทางบริษัทมาส่งก็มี ที่ กระเพาะข้าวลงแล้วก็เครื่องทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ แล้วก็เครื่อง ตู้อบ ลดความชื้นของข้าว ให้อยู่ใน ความแห้งที่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อว่าจะ ได้นำไปใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ แล้วก็
สิบสองถึงสิบสี่ครับ
อ่าสิบโทษครับ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเพื่อว่าจะได้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์และเป็นข้าวเพื่อบริโภค แล้วก็ทางกลุ่ม ก็มีความยินดีที่ ได้รับโครงการนี้เพื่อว่าจะได้มาช่วยพัฒนาระบบ การผลิตข้าวของชุมชนให้มีคุณภาพ และก็ ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ ได้มาตรฐานบริการประชาชนต่อไป
ครับผมผู้ใหญ่ประยันสายเครือมอยครับ เป็นเหรัญญิกของกลุ่ม เพราะว่าทางนี้มีปัญหาเกี่ยวกับลานตากข้าว ครับและกับเปอร์เซ็นต์ข้าวที่ไม่คงที่นะครับ ที่เราได้รับเครื่องอบมานี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเกษตรกรนะครับจะมี เครื่องอบข้าวที่สมบูรณ์แบบและ ปัญหาเกี่ยวกับลานตากข้าวและการผลิตเมล็ดข้าวที่มีความชื้น ที่พอเหมาะและ ผลิตการงอกในเปอร์เซ็นต์งอก ได้มากครับ
ครับ ปัญหาของที่นี่ก่อนหน้านี้ข้าวปลูกข้าวอะไรนี้คือปัญหา อ่า ก่อนหน้านี้คือเราเอาข้าวปลูกจากที่ไหนครับ
เขาปลูกซื้อตามตลาดหรือว่าเขาปลูกพันธุ์ที่คัดจากในนา
เราทำเราทำเองเราทำเองไม่ได้เพราะอะไรครับปัญหาคือ
แล้วก็ เพราะว่าปัญหาก็คือมีข้าวปนอะไรเนี่ยแล้วเมล็ดข้าวก็ไม่สมบูรณ์ด้วยครับ
อ่าไม่มีตัวคัด
ครับไม่มีตัวคัดไม่มีตัวแยก
แล้วแล้วที่แล้วตากนี่ก็ตากตามถนนมัน
ตากตามถนนก็มีปัญหากับชุมชนอีกครับ
วันนี้ก็เราได้ตัวนี้มา
ครับเราได้ตัวนี้มาก็มีประโยชน์มากสำหรับชาวนาครับและเกษตรกรในพื้นที่ ที่จะต้องมีเครื่องอบข้าวที่ ได้เมล็ดข้าวและไม่ยุ่งยากเกี่ยวกับการตากข้าวอีกต่อไปครับ
โอเคขอบคุณมากครับ